ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับโรคต้อหินมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโรคต้อหินคืออะไรนะครับวิธีการสังเกตอาการ กลุ่มเสี่ยงรวมถึงการรักษาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับสาระความรู้ในคลิปนี้นะครับจัดทำและเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ สำหรับโรคต้อหินเนี่ยก็เป็นภัยร้ายนะครับที่อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียดวงตาได้นะครับต้อหินเป็นโรคที่มีความดันของลูกตาสูงจนเกิดการกดทับขั้วประสาทตาหากขั้วประสาทตาถูกทำลายเนี่ยก็จะส่งผลให้สูญเสียลานสายตาเมื่ออาการรุนแรงขึ้นก็จะทำให้สูญเสียการมองเห็นในที่สุดนะครับ สำหรับวิธีการสังเกตอาการเนี่ย สังเกตว่าตามองเห็นชัดหรือไม่โดยปิดตาทีละข้างนะครับเพื่อสังเกตความคมชัดและความกว้างของการมองเห็น สำหรับในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ได้แก่ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีบุคคลในครอบครัวเป็นต้อหินผู้ที่มีลานสายตายาวมากหรือสั้นมากผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจากการกระแทกผู้ที่ใช้ยาที่มีสารสเตียรอยด์ทุกรูปแบบ ผู้ที่มีโรคทางเส้นเลือดนะครับนี่คือในกลุ่มเสี่ยงใน6กลุ่มนะครับทีนี้การรักษาต้อหินทำอย่างไร เขาก็มีหลายวิธีนะครับเช่นการใช้ยาเป็นการรักษาเบื้องต้นที่เน้นการลดความดันลูกตาให้ต่ำลงเพื่อลดการทำลายของขั้วประสาทตาโดยผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ การรักษาด้วยเลเซอร์ใช้สำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถรักษาได้ด้วยการหยอดตาหรือโรคต้อหินชนิดมุมปิดโดยแพทย์จะเลือกใช้เลเซอร์ที่แตกต่างกันสำหรับระยะที่ต่างกันของโรคต้อหินด้วยนะครับ วิธีการรักษาต่อมาก็คือวิธีการผ่าตัดใช้รักษาผู้ป่วยที่เหมาะสมหรือไม่สามารถรักษาด้วยการหยอดตาและเลเซอร์ได้การผ่าตัดก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับประเภทที่1เนี่ยการผ่าตัดสร้างการระบายน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาเพื่อลดระดับความดันของลูกตาให้ต่ำลงอาจใช้ท่อชนิดต่างๆร่วมด้วย 2. การใส่ท่อระบายเพื่อลดความดันลูกตา ใช้สำหรับกรณีที่การผ่าตัดแบบแรกไม่ได้ผลหรือมีความรุนแรงมาก สำหรับข้อแนะนำเนี่ยนะครับเนื่องจาก 90% ของผู้ป่วยโรคต้อหินในระยะแรกมักจะไม่แสดงอาการ การเข้ารับการตรวจดวงตาจึงช่วยป้องกันการเป็นต้อหินขั้นรุนแรงและสูญเสียดวงตาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่า 90% เนี่ยไม่มีการแสดงอาการนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเข้ารับการตรวจสุขภาพดวงตาของเราบ่อยๆนะครับ เพื่อลดอาการที่รุนแรงและการสูญเสียดวงตานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ